นี่ก็จะเป็นบรรยากาศวันหยุดนะครับ คนมาเที่ยววัดเยอะมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นสองวัดติดกันนะครับ แล้วก็อยู่ใน เขต ปริมณฑลนะครับ ก็ถือว่า เป็นวัดที่คนมาเที่ยวเยอะมากๆเลยนะครับ ฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็นวัดโปรดเกตนะครับผม ติดกับวัดสะพานสูงของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมข้างในกันนะครับ ครับเดินเข้ามาซ้ายมือฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นจุดบริการดอกไม้ธูปเทียนนะครับ แผ่น ประปิดทองนะครับผมด้านซ้ายมือเรา เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อนครับ ผมว่าผม เห็นผมแล้วโคตรเท่เลย เออเข้าใจทำนะ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น
จัตตารโอธรรมา
ที่ทำบุญพระประจำวันเกิดนะครับ
วัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง เชิญเสี่ยงเซียมซี ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง เชิญเสี่ยงเซียมซี
เดินทะลุมาฝั่งด้านนี้นะครับ แล้วน่าจะเป็นวิหารนะ
ขอญาติโยมจงตั้ง
ฝั่งด้านนู้นนะครับน่าจะเป็นพระอุโบสถนะ คนรอเข้าแถวปิดทองอยู่ ด้านนู้น <laughs> เรามาตรงนี้ก่อนนะครับ ฝั่งนู้นคนเยอะมาก นะครับ นี่นะครับ ข้างในวิหาร โอ้ ตรงนี้เขาห้ามถ่ายถ่ายรูปครับ ผมต้องปิดแล้ว ครับ ออกจากวิหารหลวงปู่นะครับ ฝั่งด้านนี้ครับ ติดกันก็จะเป็นพระอุโบสถนะครับ คนก็จะมา รอต่อแถวปิดทอง องค์หลวงปู่ครับ หน้าพระอุโบสถนะครับ ฝั่งนี้คนก็จะแน่นๆนิดนึงนะครับผม ก็ในวิหารนะครับ ก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไม่ได้นะครับ เราก็ต้องทำตามกฎระเบียบของทางวัดนะครับ แต่ว่าในพระอุโบสถไม่รู้ถ่ายได้หรือเปล่านะครับ คิดว่าน่าจะไม่ห้ามนะครับ ภายในพระอุโบสถ ใต้ฐานพระพุทธรูปในพระอุโบสถนะครับ ก็จะเป็น ที่ให้คนได้ ลอดผ่านนะครับ นี่ครับ เขาก็จะวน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  นะครับ วนรอบผ่านลอดผ่านลอดผ่าน ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับ ถ้าติดถ่ายติดใครนะครับ นี่ผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับ นะครับ ก็ต้องขออภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าถ่ายติดใครนะครับผมนี่ครับเขาก็จะเดินวนเดินวนแล้วก็สวดมนต์ไปด้วยนะครับ เดินวนเดินวน เดี๋ยวเราก็ต้อง ทำเหมือนพี่เขานะครับผม ลอดใต้ซุ้มใต้ฐาน พระประธานในพระอุโบสถนี้นะครับผม ก็แปลกดีนะครับ ไปมาหลายที่นะครับ ไปมาหลายที่ ก็เพิ่งเคยเห็นครับผม อันนี้ก็จะเป็นอาคารพิพิธภัณฑ์หลวงปู่เอี่ยมนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปชมข้างในกัน อยู่ติดกับสำนักงานวัดสะพานสูงครับอยู่ติดกัน ติดต่องานอะไรก็ นี่แหละครับสำนักงานนะ เข้ามาชมข้างในก็จะเป็น นี่ครับ ประวัติสะพานสูงต่างๆนะครับผม มีทั้งภาษาไทยภาษาต่างชาตินะครับ เพราะว่า คนต่างชาติก็ชอบมาเที่ยวไทยครับ เที่ยวตามวัดวาอารามนะครับ นักท่องเที่ยว ต่างชาตินะครับ เข้าไปได้ไหม อ๋อมีชั้นบนด้วยนะครับ อ้าวห้ามถ่ายรูปเอ๊ะถ่ายได้ไหมเนี่ย ห้ามถ่ายรูป เดี๋ยวครับผมต้องปิดแล้ว ต้องขึ้นไปดูก่อนว่าถ่ายได้หรือเปล่านะครับ ป้ายห้ามเราก็ต้องทำตามกฎนะ นะ ขึ้นมาข้างบนนะครับ ก็เป็นบางมุมนะครับ ที่พี่ๆเจ้าหน้าที่ของทางวัดนะครับ ให้อนุญาตให้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้นะครับ แต่ว่า เอ่ออีกที่หนึ่งนะครับ ผมก็ต้อง ทำตามกฎระเบียบนะครับ ก็เก็บบรรยากาศมา ฝากนะครับผม ในมุมที่ถ่ายได้นะครับ ในจุดที่ถ่ายไม่ได้ท่านผู้ชมก็ ต้องมาดูด้วยตาเนื้อของท่านเองนะครับผม แต่ผมเข้าไปดูแล้วว้าวมากครับผม เป็น ศูนย์รวมพระเครื่องของทางวัดนะครับ ที่ยังหลงเหลือมีให้ชมอยู่นะครับ แล้วก็พวก ของโบราณวัตถุต่างๆ ของเก่าๆนะครับผม นี่นะครับ อาคารพิพิธภัณฑ์หลวงปู่เอี่ยมนะครับ ผมก็ได้ขึ้นไปชมแล้วนะครับ ข้างบนนะครับ ก็ในจุดที่ถ่ายได้ครับ ก็ถ่ายเก็บภาพมาฝากนะครับ ในจุดที่เจ้าหน้าที่เขาห้ามถ่ายภาพห้ามบันทึกวิดีโอก็ เราก็ต้องทำตามกฎนะครับผม ครับ เพราะถ่ายมาไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นอาคารพิพิธภัณฑ์นะครับผมนะ อยู่ติดกับสำนักงานนะครับ อยู่ติดกันนะครับ ขึ้นมาฝั่งนี้ครับ ทีแรกนะครับผมนึกว่าเป็นฤาษีนะครับ แต่ว่าเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับสมัยที่ท่านเดินธุดงค์นะครับนี่ครับ หนวดเขายังแบบโอ้โหนะครับ นี่ครับ จุดตรงนี้นะครับตอนนี้ก็จะเป็นพระคาถาท่าน นี่นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับผม พระคาถา เข้ามาไหว้ขอพรสักการะได้เลยนะครับ ผมก็มาทีแรกผมนึกว่า ฤาษีนะครับแต่ไม่ใช่ครับ เป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับ พอดีได้ถามพี่ๆเขาบอกว่าสมัยที่ท่านเดินธุดงค์นะครับไว้หนวดไว้เขานะครับ นี่ครับ โอ้ โคตรเท่ครับภาพนี้นะ ไม่รู้เลยเนี่ยนึกว่าเป็นพระฤาษีนะครับ ออกมาจากที่สักการะ บูชาหลวงปู่เอี่ยมนะครับก็จะเป็น ด้านนี้ก็จะเป็นศาลเจ้าแม่กวนอิมนะครับผม นี่ครับ อยู่ข้างๆกันนะ เดี๋ยวเข้าไปชมข้างในกันครับผม นะครับ อันนี้คาถา สะท้อนแสงนิดนึงนะครับมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ครับ ฝั่งด้านนี้ ข้ามสะพานไปฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็นวัดโปรดเกตนะครับผมติดกันนะ แค่ข้ามสะพานนะครับ วัดติดกัน ครับศาลเจ้าแม่กวนอิมครับจุดนี้นะครับผม เดี๋ยวไปอาคารอื่นต่อครับ ขึ้นมาถึงยอดเจดีย์นะครับก็จะเป็น พระอยู่ด้านในนะครับผม นี่นะครับ ก็จะเป็นรอยพระพุทธบาทจำลองอันเล็กๆนะครับ คนก็จะทำบุญ เอาเหรียญตั้งไว้นะครับ นี่ครับ ไม่ให้มันล้มนะ ด้านนี้ก็จะเป็น พระพุทธรูป ก็จะขึ้นมาปิดทองกันนะ ฝั่งด้านนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะครับสี่ สี่มุมนะครับบนยอดฐานเจดีย์ตรงนี้นะครับ ยอดฐานเจดีย์ที่ผมขึ้นมานี่ ตรงนี้นะครับ ก็ขึ้นมากราบไหว้ขอพรได้ครับผมนี่ครับ บรรยากาศวิวด้านบนครับ อันนี้วิหาร อันนี้วิหาร อันนี้โบสถ์ ฝั่งด้านนี้โบสถ์ จุดผมยืนอยู่นี่ก็จะเป็นยอดเจดีย์ครับ ฝั่งนู้นนะครับ อาคารนู้นก็จะเป็นชมรมพระเครื่องนะครับ อยู่ในซุ้มตรงนู้น แล้วก็ อาคารนี้ก็จะเป็นวัตถุมงคล ของทางวัด ที่ให้เช่าบูชานะครับ ใครสนใจก็เข้าไปบูชาได้เลยนะครับ ผมไม่ได้เข้าไปถ่ายเพราะว่า คนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นการรบกวน นะครับ คนที่ บูชาพระเครื่องเข้าไปบูชาพระเครื่องนะครับผม นะครับ ก็ อยู่ที่ อำเภอปากเกร็ดนะครับ จังหวัดนนทบุรีนะครับผม ใครที่แวะผ่านไปผ่านมาก็ลองว่า แวะเที่ยวเยี่ยมชมกราบไหว้สักการะหลวงปู่เอี่ยมขอพรครับ เพื่อเกิดสิริมงคลแก่ตัวเองครับ ลองเข้ามาเที่ยวแวะชมดูครับ ก็เป็นวัดใหญ่นะครับ วัดที่มีชื่อเสียงนะครับ ทางด้านหลวงปู่เองก็มีประวัติชื่อเสียงนะครับ เป็นที่โด่งดังเป็นที่แพร่หลายอยู่แล้วนะครับผม เอ่อเต็มตามสื่อตามอะไรครับ ก็มีประวัติท่านนะครับ ครับ ก็ ครับวัดค่อนข้างที่จะ ถ่ายได้ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าก็มีกฎมีข้อห้ามอยู่นะครับ ก็ได้เก็บบรรยากาศมาฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี ต่อไปครับ